สวัสดีครับวันนี้เรามาวัดจุฬามณีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเดี๋ยวผมจะอ่านประวัติให้คร่าวๆนะครับ นี่ครับเราเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ประวัติคร่าวๆก็ วัดจุวัดจุฬามณีตั้งอยู่ ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวาสมุทรสงครามเป็นวัดเก่าแก่และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมาก มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี ชื่อเดิมวัดจุฬามณีเดิมมีชื่อเรียกว่าวัดแม่เจ้าทิพย์หรือวัดแม่ย่าเจ้าทิพย์ ผู้สร้างสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นโดยท้าวแก้ว ผลึก วงเล็บน้อยนะครับเพื่อเป็นธิดาของท่านพลาย ท้าวแก้วผลึกน้อยไปนี้ก่อสร้างขึ้นในรัชสมัย สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แห่งกรุงศรีอยุธยาตอนปลายประมาณปีพศ สองหนึ่งเจ็ดสอง ถึงสองหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ในวัด ความสำคัญทางประวัติศาสตร์วัดจุฬามณี มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย เนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิด ของสตรีสำคัญถึงสี่ท่านที่ล้วนเกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีโดยเฉพาะสมเด็จพระ อมรินทรามา ขุนมาก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมัยหลวงพ่อแช่ม ท่านได้ริเริ่มปลูกสร้างเสนาสนะ และศาลาการประเรียนจนเสร็จเรียบร้อย ปีพศสองสี่หกสาม สมัยหลวงพ่อเนื่องโกวิโทท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังและเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ คง วัดบางกระพร้อมและหลวงพ่อแช่มวัดจุฬามณี ท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่อแช่ม และมีบทบาท สำคัญในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะการสร้างอุโบสถหลังใหม่ อุโบสถจัตุมุขหินอ่อนสามชั้นแทนหลังเก่าที่เสื่อมโทรม สมัยหลวงพ่ออิฐ ท่านเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบัน และมีบทบาทสำคัญในการสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของประชาชน ปัจจุบันเชื่อกันว่าเกิดจากการที่หลวงพ่อฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณ พาท่านเที่ยวยม ชมยมโลกจึงได้ตั้งสัจจวาจาว่าจะสร้างรูปปั้นของท่านไว้ในวัด นี่ครับ เออ เจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก สิ่งสำคัญภายในวัดก็มีอุโบสถจตุรมุขหินอ่อน เป็นอุโบสถที่สวยงามนะครับ ศาลาหลวงปู่เนื่องเป็นศาลาที่สร้างโดยไม้สักทองทั้งหลัง แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ณ ลานกลางแจ้งหน้าวัด ก็จะประมาณนี้นะครับเราไปชมกันเลยครับ พูดมากเปลืองน้ำลาย ไปกันเลย
ครับ
นี่ครับมีพระเกจิเพียบเลยครับ
ท่านสามารถเข้าชมตัวอย่างวัตถุมงคลองค์จริงๆได้ที่หน้ากระจกนะครับ
นี่ครับ ขอนไม้กลายเป็นหิน
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ส่วน ในขอบกระจกด้าน
ครับบูชาท้าวเวสสุวรรณโนของวัดโดยตรง นี่ครับ
เรื่อง ก็ ครับมีศาลาเรือนไทยนะครับนะครับ
ห้ามถ่ายรูปเหมือนเดิมหรือเปล่า
เป็นศาลาเรือนไทยนะ ท่านสามารถ ไปกราบสรีระไม่เน่าไม่เปื่อยนะในโลงแก้วนะครับ ไปขอพรท่านได้นะครับ
เขาห้ามถ่ายรูปนะครับ นี่
และขอบกระจกด้านล่าง
ท้าวเวสสุวรรณครับ อ๋อ
เราทำจากดอกกุหลาบเช่นกัน นะครับ แล้วก็จะมีผงนะครับผงมงคลผงมงคลนี่ก็ทำจากดอกกุหลาบเช่นกันนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะไปโรยบริเวณรอบบ้านนะครับ กันสิ่งไม่ดีกัน สิ่งอัปมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลกับ บ้านท่านด้วยนะครับส่วนใครที่
นี่ครับเดินมาทางนี้ สักการะ เข้าเครื่อง ไปถวายหลวงพ่อนะครับ
ตายเลยทีเดียว
นะครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ปิดทองท้าวเวสสุวรรณครับ
คู่บารมีคู่แรก ของวัดจุฬามณีนะครับที่ท่านหลวงอิฐได้นำองค์ท้าวเวสสุวรรณโนทั้งหน้ายักษ์และหน้าเทพ สูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ นำมาให้ทุกๆท่านได้ปิดทององค์ท้าวเวสสุวรรณครับ นะสำหรับการทำบุญปิดทองนะครับอานิสงส์ในการทำบุญปิดทอง นะก็ไม่ว่าจะเรื่องหน้าตานะครับนะเรื่องผิวพรรณ นะทำให้ การปิด
เจ้าถิ่น
ไม่เสียปิดหัว
หืม
ก็มีคติความเชื่อโบราณว่าถ้าปิดทองตรงจุดนี้จะทำให้มีสติปัญญาความจำเป็นเลิศสามารถแก้ไขฝ่าฟันปัญหา
อืม
ของชีวิตได้ ถ้าท่านปิดทองที่
ทำบุญลอยเทียนดอกบัวมงคลบูชา
ความเชื่อโบราณว่าถ้าปิดจุดนี้ทำให้มีความสงบ สีเป็นที่ถูกใจทั่วไป ที่ว่าหากปิดทองที่มือ
เราเดินมาทางนี้กันต่อนะเพื่อนๆ นี่ มีแต่จุดน่าสนใจทั้งนั้นเลย เดินไปทางไหนก็มีแต่ท้าวเวสสุวรรณ วันนั้นที่ไป เป็นตอนค่ำแล้วใกล้จะค่ำแล้วครับ ก่อนจะไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาเราก็เลยแวะมาเที่ยวที่วัดจุฬามณีก่อน นี่ ดูเลยครับท้าวเวสสุวรรณเต็มเลยครับ ศาลาข้างหลังนี่ ปิดแล้วนะครับ ไปไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับเลยไม่ได้มีภาพสวยๆมาให้ดูกันเลย น่าเสียดายจัง มามืดครับ มา ใกล้ค่ำแล้ว นี่ครับ นี่ที่สร้างใหม่ จำได้ว่าตอนที่มาช่วงสองปีก่อนยังไม่มีนะครับ สามปีสองปีเนี่ย ยังไม่เจอเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นสร้างใหม่กันครับ ท้าวเวสสุวรรณ สวยงามมากครับ ดูมีมนต์ขลังดีครับ เป็นที่สักการะของ ชาวสมุทรสาครนะครับ นี่ครับ เดินมาต่อตรงนี้ครับ ดูดิ คนไม่ให้ไม่มีเลย มากันใกล้จะปิดแล้วครับ ได้เวลาใกล้จะปิดแล้ว ก็มีบรรยากาศประมาณนี้ครับ ก็ดีไปอีกแบบครับ ไม่เคยมาตอนกลางคืน เคยมาแต่ตอนเช้าๆ นี่ครับ ทางโน้นหมุนตรงนั้นก็เดินไปไม่ได้เดินไปนะครับ เขาบอกปิดแล้ว กุฏินี่ครับ ศาลานี่ไงที่ผมบอก น่าเสียดายมาก งบประมาณการสร้างก็สูงอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงจุดนี้ นี่บรรยากาศตอนค่ำๆครับ พอฉายไฟเข้าไป โอ้โห สวยงามมากเลย นี่ประมาณนี้เลยครับ ที่วัดจุฬามณี อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอเชิญมาทำบุญกันครับ ข่าวไม่ดีกับพระสงฆ์ก็อย่าไปสนใจครับ เรามาไหว้ที่ วัดดีกว่าครับ
คลิปนี้ช่องโอ๋ดำพาเที่ยว วัดจุฬามณีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บายบาย
สองทศวรรษนะครับ ขนาดความสูงตั้งแต่
<laughs>